สวัสดีครับ นี่คือต้องซ่ารีวิว คลิปแรกเลยนะครับ ที่ผมทำเป็นรีวิวเนี่ย คือคลิปที่ผมซื้อกันพลานะครับ กันพลาก็คือกันดั้มพลาสติกโมเดลที่เชียงใหม่ แล้วเป็นตัวเล็กๆครับ เป็น SD กันดั้มแกะกล่อง แล้วก็ใช้มือถือถ่ายเริ่มถ่ายนะครับ และกลายมาเป็นต้องซ่ารีวิวทุกวันนี้นะครับ ชอบซื้อชอบลองอะไรใหม่ๆ ก็ทำตามที่ชอบทำตามที่เลือกครับ วันนี้มันก็เลยมีเรื่องของกันพลามาอีกครับ ตัวนี้คือสิ่งที่เรียกว่ากันพลาคุง ตัวมันน่ารักดีนะครับ ตัวนี้ผมได้มาจากร้านคิโนะคุนิยะ ซื้อของเล่นในร้านหนังสือครับ 390 บาทที่คิโนะคุนิยะนะครับ ในอินเทอร์เน็ต search ดูเนี่ยเห็นมีขายอยู่แบบ 300 ต้นๆอะไรเงี้ยก็มี แต่พอมันรวมค่าส่งแล้วก็น่าจะใกล้เคียงกันแล้วพอดีเราเจอเราก็เลยหยิบมาครับ คือรุ่นผมเนี่ยมันโตมากับกันดั้มอยู่แล้วกับการ์ตูนกันดั้ม เราก็ต่อกันดั้มต่อกันพามาก็มีกันดั้มเยอะแยะเต็มไปหมด แต่พอ generation มันเปลี่ยนไปเขาก็ต้องคิดอะไรใหม่ๆมาครับ มันก็จะเป็นตัวที่เป็นแบบการ์ตูนอ่ะมีเป็นการ์ตูนสั้นใน YouTube ด้วย เนื้อเรื่องในนั้นก็จะเป็นตัวกันพาคุงแนะนำตัวเองแล้วก็อยากให้เด็กอ่ะมามี activity กับกันพากับการต่อกันพาต่อกันดั้มอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วครับ เย็นแล้วตอนนี้มาต่ออีกวันหนึ่งน้องน่ารักทีเดียวนะครับ ดูหน้าตามันเหมือนในการ์ตูนเลย ดูการ์ตูนก็เพลินมากเลยนะครับ ลองต่อเข้าแผงที่ศัพท์เทคนิคเขาจะเรียกว่า runner นะครับ แล้วชิ้นส่วนเนี่ยเขาจะเรียกว่า part runner ก็คือแผงกันดั้มเนี่ยแหละครับ ก็จะต่อเข้ามาแล้วก็จะเรียงสวยงาม มีที่เก็บอาวุธให้ อันนี้แต่ว่าเดี๋ยวพอผมวางเก็บจริงๆเนี่ย ผมน่าจะเก็บเป็นแบบ ลักษณะนี้ เป็นตัวแบบนี้ ไซส์มันคล้ายๆประมาณ art toy เลยอะแล้วเขามีฐานมาให้ด้วย ฐานอันเนี้ยจริงๆแล้วน้องเขายืนเองได้นะครับ แต่ว่าหัวเขาจะหนักๆอาจจะยืนลำบาก พอมันมีฐานก็จะ สะดวกหน่อย วัสดุตัวแผงเนี่ยเขาจะเป็นวัสดุใหม่ที่ชื่อว่าไลเมกเป็นวัสดุเหมือนแบบทดแทนเรื่องของเรซินมันจะไม่ได้แข็งเหมือนกับพลาสติก เรซินมันจะเป็นแบบวัสดุที่มาจากปิโตรเลียมอะมันก็จะต้อง วุ่นวายแล้วก็อาจจะแบบเขาก็ต้องการจะให้มันเป็นการแบบรักโลกมากขึ้นนะครับ สติกเกอร์มีจุดเดียวก็คือขอบตาที่เป็นสีดำหน้าตามันกวนตีนดีมากเลยอะหวังว่าจะมีตัวอื่นๆออกมาอีกนะครับ
とにかくエコで地球に優しい俺のプラモが満を持して世界に広がっていくわけだ。ああ、すっかり舞い上がっちゃって。
坊主がすでにパッケージ。